เอาเร็ว
ต้องเต้นต้องเต้นให้หมดเพลงเว้ยถึงจะจ่าย
ให้เต้นนะครับไม่ได้ให้กายภาพบำบัด ให้เต้นครับ
อันนี้ก็
โอ้ยเฮ้ยสันตะคอสมาไว้สันตะคอส
เอางี้
จริงเหรอ
เอางี้ดีกว่าถ้าเราชอบคนไหน
มาเอาหมวกนี่
เอาไว้มันมันมันเยอะหลายคนถ้าเราชอบคนไหนเราจ่ายคนนั้นดีกว่าเออเอา เอาถ้าชอบคนไหนจ่ายคนนั้นไงเออมันหลายคนมันหลายคน
ไม่ไม่แลกเขาแลก
เออเราชอบคนไหนจ่ายคนนั้นไง
สันตี้สันต้า
รางวัลเครื่องแต่งกายดีเด่น
แลกมา
รางวัลเครื่องแต่งกายดีเด่น
นุ่งเสื้อหนาวอย่างนี้ แล้วขอจะไปนุ่งเนอะ จะไปนุ่งแท้
โอ้ขอขอแป้งสาวสักก่อน ขอแลกสักร้อยเหรอ
ต้านี่ลงทุนชุดไปสี่หมื่น
ถือก่อน
แลกร้อยหนึ่งดิ พวกมึงอย่ามาตังนักนะ แลกหนึ่งร้อยบาท
เดี๋ยวเอาตังไว้
อ่าต้องเต้นให้หมดเพลง
ตังขายน้ำเหลืองเนี่ย
นี่ไงกดเงิน
มีตังหน่อยบ่เฮ้ย
นี่อาตัง
ใจคนนั้นไงเออใครชอบคนไหนใจคนนั้นไงเออ
เอาไม่เอาเหรอ เอาเต้นดิเต้นดิเออไปเต้นดิไปเต้นดิ
ชอบคนไหนใจคนนั้นไงเพราะมันหลายคนนะเออ เออไปสิ
ใครใครเต้นสวยคนนั้นก็ได้เงิน
ยายพองเดี๋ยวดูยายพองเล่นดูยายพอง
ไม่เอาแล้ว
น้อง
เสร็จยัง
สิบ
เออ
ยายวายยายวายมายายวายมา
เน็ตหลุด
โอ้ไม่ต้องอายแล้วโค้งสุดท้ายแล้วมามา
เฮ้ยทำไมซานตาคลอสไม่ให้เราแล้วเราต้องให้ซานตาคลอสวะ
โค้งสุดท้ายแล้วไม่ต้องอายใครแล้ว
อ่ะแจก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 
ใครชอบคนไหนเอาอีกรอบ
เอ้าเพลงไปไหนอ่ะ
ถือ
จะไปแจก
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีอีกทีแป๊บนึงเพลงมาก่อนเพลงมาก่อน
ชอบคนไหนใจคนนั้นไง
อ่ะตะกี้หาเต้นค่ะยังไม่ได้ตังค์เลยอ่ะ
ก็ไม่มีใครชอบไง
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต
เซ็งเลย
ไอ้ที่เก็บน่ะขอไทยทีได้เออจะให้ไปลงต่างประเทศเออได้ได้เก็บตังค์อย่างเดียวนะเออเอาถ่ายโดยที่เออเสียเสียกับเล่มได้ คือก็มันเห็นไง
เอาเร็ว
อันนี้นี่นี่อ่ะ
ยายปีกยายปีกว่าไง
เออ
เดี๋ยวมีรางวัลให้หมด
อ่ะแจกแจกแจก
เดี๋ยวกบแจกแล้ว
ยายเตือนก็ยัง
ยายเตือนยายเตือนเต้น
เตือนก็อยากจะขึ้นบ้างขาไม่ดีว่ะเอา
ขึ้นดิ
เอามาแล้ว
ไปไว้ไป
ผมหยุดไปก่อน
ได้
เลยเดี๋ยวถ่ายรูปกัน
เต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้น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 
ไอ้คิดไอ้คิด ลุงคิดไป
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ได้ยัง ได้ยัง
เออต้องอย่างงี้ นี่นี่ได้อีกแล้ว
ขาไม่ดีขึ้น
ร้อยหกสิบ
อ่าชอบใครชอบใคร
ไอ้ไอ้เต้นดิไม่เต้นไม่ให้
ป้าไวมาแล้วเร็ว
ได้ได้
เอาตลกตลกเร็วมา
เอาเอาเอา
ไม่ไหวแพ้เขาแล้ว
มามาป้าไวมา แม่เร็ว
ร้อยหกสิบ ไม่เล่นของไหน
ตกลงเราหน้าไม้เองใช่ไหมเราหมด
นะ
อ่ะกบอ่ะกบกบ
เมื่อกี้หมดเท่าไหร่ครับ
กบ
อาจจะหาหูเก็บตังค์นะ
ขาปิดอยู่เนี่ย สี่พันกว่าบาท
สี่พันกว่าบาท
หาเก็บนะ หายเลยเก็บตังค์แล้ว
ก็ได้น่ะ ได้กัน
ไม่
เอาเอาเต้นดิไอ้ไม่เต้นไม่ให้นะ
เดี๋ยวเก็บตังค์
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะปัดเก็บตังค์แล้ว
เอาแบงค์ร้อยเลยเหรอ
เก็บตังค์
ถ่ายถ่ายถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวลงเฟซลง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 แห่เอื้องดูจะปัดเก็บตังค์อีกแล้ว
นี่เอานี่
งมงม
โหทำไมได้เยอะอ่ะ
เออใครเครียดใครเครียด
ไม่ให้แล้วนะ
เอาเลยนี่
หมดบ้า
อ่ะหมดเพลงนี้จับฉลากกันนะ
จับฉลากอ๋ออ๋อของขวัญจับฉลาก
ย่าพอหมดยังแบงค์ยี่สิบอ่ะ
หมดแล้ว
ผมก็หมดละ
แล้วกันลำโคกกัน
ลืมถ่ายไปเยอะแบงค์ยี่สิบอ่ะ
เออ
เออ
มาแล้วลูกมาแล้ว
อ่ะช่วงต่อช่วงตอนนี้เป็นช่วงรูปคืนรูปคืนรูปคืน
เดี๋ยว
เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไป
ปรากฏการณ์นี้หนึ่งร้อยปีมีครั้งเดียวนะครับ
ผมว่ายาป่าจะเยอะคนอื่นว่ะ
เออร้อยหกสิบ
ฮะผมว่ายาป่าจะเยอะคนอื่นว่ะ
ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบ
กาสร้างตัวกันเลยทีเดียว
ฮะ
เอาเร็วไม่มาเต้นน่ะเร็วแบงค์ร้อยนะ
ผมว่ายาป่าได้
แบงค์ร้อยนะ คราวนี้แจกแบงค์ร้อย
ยายไว้ยายไว้เอายายยายปิ๊กยายอย่ายอมอย่ายอม
ไปไปแล้ว
ใครใครถูกใจ
อย่ายอมมาเร็ว
ถ้ายาไปลูก
ได้แบงค์ร้อยนะคราวเนี้ย
ต้องจ่ายนะเออ
จ่ายเลยมาเลย
ไปไป
เพราะว่าอันนี้หมดแล้ว
มาเลยวู้
เออเออถ้ายาไปลูกไอ้คิดต้องจ่าย
เต้นหน่อยแล้ว
เฮ้ย
แล้ว
ไปด้วยเว้ย
มาแล้ว
จ่าย
แย่เดี๋ยว
เอา
เออไอ้ตัวไอ้คิดจ่ายแล้ว
มามมามจับให้พี่หน่อย
นี่คือยายพอง
หมดแล้ว
มามจับให้หน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวภาพ
จับกล้องให้หน่อย
อ่า
ถ่ายวิดีโอ
ค่ะ
ข้าวหัวหน้าขายหัวหลัง
เอานิ่งๆนะ
บอกบอก
ให้ได้แล้วไอ้
กระเป๋าเบาเลย
เอาเดี๋ยว
ไม่เหลือแล้วเหลือยี่สิบบาท
โอ้ย
สองร้อย
เฮ้ยยายมันจะเต้นนะ
เหลือสองคนนะมั้งกิน
อ้าวยายไว้อะยายไว้อะ
ไวๆมาแล้วนี่นี่นี่ฟ้อนด้วยฟ้อนด้วย
ยายไปมันเต้นแล้วนะ
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
อ้าวเร็วสำนึก
เฮ้ยเดี๋ยวดิ โอ้โห
เฮ้ยอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
เดี๋ยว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 
อันนี้จกอยู่เมืองเขา
โอ้ยอันนี้แบ่งเทาๆอ่ะแบง
ผู้น้อยไป
เฮ้ย
ม่วงอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้เอา
แบงม่วง
ไม่ได้เอาไม่ได้แล้วนะ เอา
หน้ามานี่หน้ามาโอ้
เอ อ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูดู step ก่อนดู step ก่อน
เออรถ step รถ step มาด้วย
ขอตรงกลางได้ไหมตรงกลางตรงกลาง
เนี่ย
ตรงกลางตรงกลาง
ตรงกลางตรงกลาง
เออ
หัวหน้า
เอาเอาเอาเออต้องดู
โอ้
step ก่อน
โห
นี่นี่นี่
จะลำยังไง
หนึ่งแป๊บนึง
ยายปีกบอกรอกูด้วยมา
ไปยายปีกไป
เอาเริ่ม
มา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 
อ่า อ่าน้องเขา
เปล่าไม่เอา
อ่ายายพีก็เริ่มละเอ้า
เอาเลยไม่เป็นไร
เริ่มนี่ไม่ดี
อ่ะกบอ่ะกบอ่ะกบ กบ
ไอ้
เอาเยอะ
เป็นสามร้อยแล้วเหรอ
แมงมุมมาสอนท่ามานี่
เอานี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนเอานี่ก่อนเอ
อ่
เออถ่าย
โอ้โห
แบงค์ห้าเว้ยแบงค์ห้าเว้ย
ก่อนถ่ายก่อน เออเออ
อะไรวะ
ฮะ
อะไรวะ
โอ้ยโอ้ย
อันนี้คือชอบไงเออถ่ายเลยเอา
ชอบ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 
เออ
เฮ้ยเฮ้ยอย่ายอม
ไม่ไม่ได้
เอาเต้นก่อนเต้นก่อน
อะไร
โอ้ยเต้นก่อนมีรางวัลมีรางวัล
อ่ะเต้นก่อนยังไม่เต้นเลยให้แล้วอ่ะ
เออเออให้แล้วล่ะ
อ่ะดูดูดูเต้นอย่างนี้
ห้าใบเกทับเกทับห้าใบ
อ่าเรียงตัวเรียงตัวเลยเกทับเกทับ เอ้ยนี่นี่
เกทับ
อย่าปิกอย่าปิกขึ้นมาแล้วต้องสเต็ปหน่อย
เกทับเลยห้าใบ
โอเคครับ
เกทับ
ห้าใบ
ห้าใบเกทับเว้ย
โอ้
โอ้ย
อ่ะเต้นเต้นเต้น
เต้นด้วยต้องเต้นด้วยนะ
โอ้ยยายปีกอะยายปีกมานี่มานี่มานี่
เออยายเปียก
แต่ปิกมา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 
โอ้โอเคครับ ยายปีกมาได้ยายปีก เดี๋ยวยายปีกกัน
ไม่มีใครชอบเราเลย
นี่อยู่นี่ครับ
ไม่มีใครชอบเราเลย
เอ้าจะป่านว่าไม่มีใครชอบเลยได้เยอะเลย
เดี๋ยว
เลย
อ่ายายปีกยายปีกยายปีก
หนึ่งสองสามสี่
อ่าอ่า
แปดร้อย
เอาไปเลย
พักกันคอออกกันเนอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
อ่ะใบแดงก็มา
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
หน่อย
ไปไปแดงๆมาหน่อยเว้ยเอา
ถ่ายแล้วนะ
เออเออเออถ่ายละ
ไม่มาถึง
ออกออก
อ่ะเดี๋ยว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 
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนก็ได้รอ รอก่อน
เปรียวเว้ยไง
เดี๋ยวเว้ยอ่ะเดี๋ยวเหมาะเดี๋ยวหายป้าไวอ่ะป้าไวใจยัง
ไปแล้ว
ของพี่นะ
ว้าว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 
ของพี่ตะเกีย
อ่าขอบคุณค่ะเจริญเจริญนะคะทุกคน
อ้าวเสียตั้มยังไม่จ่ายเลยเสียตั้มอ่ะ
สาธุของพี่ตะกี้ไปไหน
อะไรอ่ะ
ตะเกียฮือไปละ
หายยังหายยัง
ยังมีรอบอื่นอีกดิ
ของกูตะเกียไปไหน
หายไปแล้ว
อามากับเสียหายยังเนี่ยยาย
ก็เอาไปจ่ายเลย
เอาเสียตั้มเสียตั้มเสียตั้มครับ
ถ่ายละ
เออเสีย
ผมเชิญเชิญหน้า
คือ
ตั้มคนละ
เวที
อะไรอ่ะ
ร้อยคนละร้อย
อ๋อ
เสียตามค่ะ
อ่ะ
เสียตั้มเชิญเชิญเชิญหน้าเวทีหน่อยครับผม
รับดิรับดิไม่รับเอาคืนนะ
แล้ว
โชคดีปีใหม่นะคะ
โอเคสาธุ
โชคดีปีใหม่ละ
อ้าว
หมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลย
โอ้ย นะ
เดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวปิกเดี๋ยวปิกเรียบร้อยแล้ว
ฮะยายปิงเรียบร้อยละ
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
ยายเป็ก
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 ยังไม่หมดยังไม่หมด
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
เดี๋ยวยังไม่หมด
อ่ะยังไม่หมดอ่ะยังไม่หมด
เดี๋ยวดิใครยังไม่ได้วะ
ใจปั้มยังไม่หมด
ยายยายปีกได้แล้วไง
ใจปั้มใจปั้มเออ
ยาย
อ่ะอ่ะ
แกแกช่วย ช่วยงานดี
เออ
แม่เราได้แน่นอนเออ
เอาไม่รับไม่ให้นะ
เอออ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขอสองเสียที่ลูกก่อนเหรอ
เอ๊ะเอาเก็บเออเชียร์สามคนเนี่ย
สองเสีย ลุกมา
โอเค
ได้นะ
ได้ละได้ละ
เอายายปีกให้แล้วนี่หว่าขอขอ
เอ้าเด็กๆว่าเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมดให้แต่ส
เด็กๆว่าอะไรวะ
เดี๋ยวเขาบอกว่าปีหน้า
วเว้ย
ไม่ได้เลยอ่ะเด็กๆว่า
จัดใหม่นะ ไม่ว่างก็จะมา
มาทางนี้
ไม่ว่างก็จะมา
ได้เลยได้เลยเอาเนี่ยปิ๊กปิ๊ก
เออหรือ
โอ้ได้ได้ห้าร้อยจะไปนั่งแล้วเขา
โอ้ ย
ไม่สวยไม่สวยเลย
อ้าวโอเค
เอาโอเค
โอเค
จับฉลากจับฉลากจับฉลาก
โอเคขอบคุณ